เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda City ครับ City Type Z เครื่องเกียร์ดี สีสวยเงางาม ภายในก็ยังสะอาดนะครับ เบาะผ้าไม่ขาด ภายนอกสวยๆเดิมๆ ปี สองพันหนึ่ง ครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย cc เครื่องดีเกียร์ดีครับหม้อน้ำดี เดินทางไกลได้สบาย เครื่องหัวฉีดและประหยัดน้ำมันมาก เกียร์ออโต้ด้วย แอร์เย็น ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่เคยแก๊สสดๆเลยครับ มีเครื่องเสียงครับ เปิดเพลงฟังเพราะไม่เหงา พวงมาลัย power ภายในสวยๆครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย กระจกไฟฟ้านี่ใช้ได้ครบนะครับ ทั้งสี่บาน เล่มเอกสารชุดโอนครบ กับราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ รถซื้อไปใช้ได้เลยครับ พร้อมใช้ พิกัดดูรถอยู่แถวตัวเมืองอุบลนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ